อาหาร
มันเริ่มแล้วเด้นั่นเอาลูกมึง
เดี๋ยวสิเห็นอาหาร
ยับยับพี่น้องยับ สิละพ่อ มันเห็นอยู่ดอก เห็นบ่พี่น้อง เจ้าเห็นบ่มุข่อยกินตากอากาศได้มือนี้นะ <laughs> ขอโทษหลายๆ คนอ้วนพี่น้องนางพับเพียบบ่ได้ มันก็เลยได้นางส่งนี่ มื้อนี้บ่ได้นางโต๊ะได้มื้อนี้กินออกอากาศ
ปิดประตูหน้า
ย้อนแน่
ไม่ได้ ไม่แรงเขา
ย้อนแน่ เตรียมตา
แต่ที่เรากดเราดูเลย
นี่ล่ะปลาหาเมื่อวานนี่พี่น้อง
Yes.
Kan jeg få sola binda inni bilen?
Solbriller?
Ja, inni bilen. หนึ่งปลาทูนั่นล่ะจะตำบักฮุงพี่น้อง ขนมเส้น ผัด หน่อไม้มื้อวานนี่ล่ะ จัดการตัวบัดนี้เนาะ อ่า กินไปพี่น้องมื้อเจ้ามาเด้อมาเด้อ กินแล้วสิ พาคุณนายไปนั่งฟังหวย มื้อนี้ก็สิลงน้ำ ตอนมื้ออื่นสิเข้าป่า
เดี๋ยวเห็ดมันสิเหงาก่อนแดดดิ
อืม มื้ออื่นไปหาเห็ด
ไปปลาเกาละ
เห็ดมันสิให้หา มันสิเฒ่า มื้อนี้สิลงห้วยซะก่อนแต่ว่าจักสิได้บ่ได้มื้อนี้น่ะ มื้อวานนี่เบ็ดขาดเบิด ปลาดึงไปเป็นพวงเลย อืม อืม ผัก ขออนุญาตใส่แว่นเด้อพี่น้องเด้อ
คือคือคนตาบอดกินข้าว
บ่เห็นหง
<coughs> แดดนอร์เวย์จ้า
โอ้ยตายตายพี่น้องค่อยไปหาหมวกกันเด้อ
จัดค่ะพี่น้อง
งั้นไปหาหมวกกันเด้อ ถ้านอนนั่นจะมาอิ่มดอกแบบนี้ เอาเด้อพี่น้องเด้อจะเข้า ค่อยเลียมตาค่อยหาหมวกก่อน เออ เจ็ดแปดเก้าสุภัคนาหกห้า เจ็ดแปดเก้า สุภัคนา หกห้า อย่าดอท เยแมน
คุยกับไผ
เอาเท้าแว่น
คุยกับไผ
ใส่หมวกเอาดอก ไปหาหมวกแล้วพี่น้อง
เนี่ยมาเห็นอาหารได้บ้าง
โอ้ยเห็นโพด เป่าคือไรเถอะ ก้นอ้วนเนาะพี่น้องมันพามานั่งจังสี่วันนี้แหม่มันก็กินบ่แซ่บแล้วเนาะ โอ้ยบ่เห็นฮอดหน้าฮอดตา จักว่ามันพาข่อยมานั่งเฮ็ดหยังเด้เดี๋ยวนี้ นั่งก็นั่งยากกินก็บ่อิ่มเด้นี่แบบนี้เนาะ โอ้แต่ว่าลืมศาสตร์เถอะพี่น้องเอ้ย มันอ้วนขึ้นเนาะตะกี้มันก็โอเคอยู่เด้ อืมแต่มันพาข่อยเฮ็ดหยังดอกเอียน คุณนายถ่ายก่อนนี่ ปลาแดกแซ่บๆ ยับไปยับมาได้สิบ่อิ่มเด้นี่ ได้สิอิ่มนี่จากได้สิบ่แซ่บ อู้ มันแนวใดดอก ตำบักหุ่งเพิ่มเลยพี่น้องเห็นไหม อืม ใส่หมวกกินข้าวพี่น้องเอ้ย
หายก็ลงทง
แซ่บพี่น้องแซ่บมา ตำบักหุ่งเฮิมได้บักหุ่งเฮิมได้มื้อนี่ อืม ง่ายไผก็เสียคือบ่มาห้วยเถาะ อืม แซ่บครับ
โอ้ยอยากได้กล่องนั่นเด้
หืม
ดึงมาล่ะ
หยัง
เอากล่องมาสิท้าย ดึงมาแล้ว
อืม สี่สิบสอง
บ่เข้าบ่ บ่ทันก็สี่สิบสองอยู่เลย
มันเสียบบ่แน่นว่ะ
บ่สิแม่นอยู่ดอก
บ่เห็นหงจะว่าพากูเฮ็ดหยังดอก ป่านคนตาบอดพี่น้องเอ้ย มันอยู่ก็จังค่อยหนีบัดนี้นะตาน่ะหนี มันถึกเสียงอ่ะพี่น้อง มันเฒ่าแล้ว นั่งกับพามานั่งจังไหนบ่จัก โอ้ เทิงกินเทิงจมละก่อยพี่น้องเอ้ย กินบ่อิ่มได้นั่งแบบนี้ อืม คนอ้วนเนาะ บ่เห็น เมื่อนตาก็บ่ได้ แดด ตายแล้วพี่น้องก่อย หน้าข่อยยังเข้าฝ้าแลคือแตดเต่านี่พาข่อยมาตากแดด
กิน วันนี้ทั้งกินทั้งจมไป
หน้าข่อยก็ทั้งดำอยู่พาข่อยมาตากแดดกินข้าวพะนะ เอ้ย เอาบรรยากาศพะนะเอาก็สิเอาโพดบรรยากาศก็ได้เนาะ ข่อยละเงือดไหล แซ่บพี่น้องตำบักหุ่งใส่อั่น ใบ ต้นหอมบ้านเฮานั่นแหมใบหอม อืม ตัดใบหอมให้น้ำ อืม มันพี่น้องไอ้แซ่บปลานะ มันข่อยจะนี่นี่จากมันเจ้าเบิ้ง อืมอืม ครับ
โอ้ยเดี๋ยวสิพี่
มันเขียนลง มันส่งเข้าไปมันก็บอกนะว่า ผู้ใดก็เบิ่งเต็มๆ เข้าไปกดเบิ่งเข้าไป search หา ใน YouTube ยายต้อยพากินพาเบิ่งนั่นว่าซั่น รู้จักโฆษณาซอยกูแหน่ โอ้ย ใส่หยังบ่ได้พี่น้อง อืม อืมพี่น้อง แซ่บมามามา แต่มึงแซ่บมื้อนี่ อืม มันแดดพี่น้อง เสียงเขาตัดหญ้าวุ่นๆอยู่
ตอนแดดออก
แซ่บ กินเมี่ยง ห่อใส่ใบผัก มีดก็บ่มา
คัน คันแบตหน่อยนั้นอันนี้บ่ได้เลยเนาะส่งแบตส่งเน็ตลำบากเลย แบตขีดหน่อย
มาเสียบดีๆเสียบเขาเลิกๆ เสียบไปหันละเสียบแล้วมาวันนี้มึงเสียบดีๆเสียบเขาเลิกๆ จังน้อยของกูก็เต็มดอกเท่า แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม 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 แซ่บแซ่บ อืม ก็มันก็อยากให้เจ้าได้กินน้ำพี่น้องเอ้ย แต่ว่าข่อยออกฮ้อนหน้า อืม แต่มันอยากได้บรรยากาศค่ะกันยังวะ เอาแก้วน้ำมึงมาน้ำเนี่ยเอา เอา
ยัง
เอาน้ำมึง
น้ำยังอยู่ในโถเนี่ย
น้ำต้มอันนั้นนะน้ำต้ม เปิดเอาไม้โลดมันจังเย็นค่อยไปเปิดเอาเทละแก้วมันจังเย็น เปิด
น้ำตะรมน้ำน้ำน้ำตะรม อืมอีสานค่ะ
เอาเลยพี่น้อง เอาค่อยห้องเอาปิดเตาก่อน คือบ่เสียบล่ะ
เสียบอะไรได้ล่ะ
โอ้เต
โอ้ย
ซ้อนกันบ้าน ตายแล้วพี่น้องคนเอ้ย
เป็นเป็นยากโลกยากเนาะ
เออคนอ้วนเนาะ มันเป็นคนจอยด้วยนี่ เพราะสิได้มาของแควว่องไวเนาะพี่น้อง เอ้ย
ถ้าคุณมากินลำบากลำบนไป
เอ้ย ประเดี๋ยวนะครับตำแก้วก็จะแสบทั้งวะ ผมเที่ยวบอก อุ้ย
สบายเนาะไอ้มีร้านแก้วไกลๆเนาะ นะครับ ข้ามฟัง
ยิ้มย่อยๆพอมันเดินกูย่างเขา
ลูกค้ากิตติมศักดิ์
ปีกายนี่ยังไปซื้อคักปีกายเพราะว่าได้ขายของดีได้ปีกายนี่ ซัมเมอร์ขายของ ทุกเสาร์ทุกอาทิตย์
<coughs> ลูกสาวเฮียนหยังก็ เกี่ยวกับเห็นสาบ่
อืม เกี่ยวกับมัน
พยาบาลผู้ซอยพยาบาล
บ่ ไอ้ อิหยังก็ พวกวาดได้ไหม จิตรกรรมได้ไหม จิตรมากรรมได้ไหม จักแม่นอิหยังของมันดอกเฒ่าอย่ามาเว้ากับกูเรื่องเรียนกูบ่รู้จักนำเขาดอก กูเว้าบ่ถูก มันก็กินปลา
หรือเปล่า
แซ่บคือหยัง กินแล้วเราไปสิว่า ไปไปฟ้าวฟ้าวเฮาไปซื้อปลาสิว่า
อืม
มันสิหือทำไม แม่นดอก โอ้ยแดดดีๆยันเพิ่นสิกกไข่เนาะเพิ่นสิไปเรือกับผัวเพิ่นบ่จัก
อืม
พี่น้องเอ้ย หมกฮูจานมาไง
แซ่บเนาะ
มันแซ่บมันมันเห็นไหม เดี๋ยวสิเบิดซุมื้อบ่เบิดนะพี่น้อง มื้อนี้สิเบิดไหมตำบักหุ่งไหม
มันได้บรรยากาศ
อืม บรรยากาศกับบรรยากาศโพด บ่เบิ่งหน้าผู้สิมานำแหน่เว้ย เนาะพี่น้อง เห็นว่าก็ได้
ใส่หมวกกินข้าวดิ
เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรข่อยข่อยต้องออกร้อน เป็นคนฝ้าหน้าดำนะพี่น้องผู้ใดมีครีมดีๆไม่ยายต้อยใส่เบิ่งเด้อสิเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ ประกาศเป็นพรีเซนเตอร์ขายครีมหน้าขาวพี่น้องเลย ผู้ใดมีครีมดี แก้ฝ้าแก้นั่นดีๆบ่แม่นนั่น <coughs> ซุ่มสารประหลอดบ่เอาเด้อ
ส่งให้ยายต้อยแหน่ติ เป็นคอนฟ้าหน้าดำ มาอยู่บากันนี่ล่ะติ
อืม เขามาอยู่ใกล้ทะเลพี่น้อง
อืม
เรื่องลม แพ้ลมแพ้นี่ หน้าขึ้นบ่เซาจักเที่ย
แพ้ลมแพ้แดด ขอบ่ใส่มือเด้อมื้อนี้มื้อนั้นติดตะนายเลย ติดฮอด
ไปหมังหน้าบ้างเลยก็เถอะ
นี่ว่าแต่กูหลายติ เวลาหายออกมาเหม็นแต่ปลาแดก
มึงไปให้แล้วเนาะ เจ้าของปลาแดกเหม็นก็ปากเขายังมังหน้าพุ่น บายผัว ผัวนอนหันหน้ามาบอกผัวไปแปรงฟัน ผัวไปเลยว่า เหม็นบอกว่าท่านอืมว่า วันยามเธอกินตำบักหุ่งมาฉันกับเหม็นคักก็นี่ว่าท่าน ผัวเหม็นปลาแดก เอาอยู่เฮียนข่อยแล้วบ่ว่าแล้วคุณสะอาด กินไปเลยบ่ว่า
กินไปก็นินทาผัวไปติ
นี่เฟิร์นได้ละมึง <laughs> นินทาใครตัว นี่เฟิร์นยังด่ากากากตัว <laughs> แต่เลือตัวเป็นยังเบลแน่ก็ยังมากูหัวจนท้องแข็ง <laughs> นั่งเหลือตัวเป็นยังเบลนะ ใส่ผัวเปลวน้ำปลาเรื่องของเรื่อง ลองบอกไปสือ ว้าแบบ บ้านเก็บ ไอ้เจี๊ยบเบิ่งไอ้เจี๊ยบหัวจ้ะ อิ่มหนักน้องคอยบ้าง กินปลามาเครื่องตัว คุณนายบ้านได้กินอยู่ กินเรื่อยๆนี่ คอยเฝ้ายัดเฝ้ายัด เขาเป็นคุณนายเขานั่งกิน คอยกิน คอยละสวบเอาสวบเอา
ผักมันกรอบดีเนาะ
อุ้ยอิ่มเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ จะไปซิดเบสบัดนี้พี่น้อง ลงบ่ซิดเบส
ผักกาดนอร์เวย์
กาจะประกาศอหย่างดอกพี่น้องที่จังนั่นเนี่ยเอากระดาษมา
อิ่มแล้วได้บาทดิ
เขานี่บ่แล้วมันบ่
เอาแล้ว
กินขนมเส้นเนี่ยมันเบิดแน่นอนเลย
<coughs> โอ้
เอาไว้ดูไร โอ้ยเสียดายอ่ะนายข่อยได้บัดนี้แต่ข่อยว่าเฮ็ดเบิดซะ ผัดหน่อไม้ส้มแม่ลูกก็บ่กินน้ำ เสียดายหน่อไม้ส้มเฮ็ดจั่งใดเนาะ สิใส่ถุงไว้ใส่แช่ฟิตไว้บ่
<coughs> ถ้าเฮ็ดอันถ้ามีที่ถ้าก็เฮ็ดอัน
นี่
เป็นหยังปุ๋ยอินทรีย์ติล่ะถมไปถมไป ถมมันลงใส่ผัก นี่มันนี่ล่ะเอานี่งมไป ขุดไปหลุมลงไปเอานี่งมไป ปุ๋ยอินทรีย์
คุณได้ดินจันทร์เราอยู่
โอ้ยอิ่มขอบคุณหลาย
มันต้องมีถัง
ๆนี่จังสิปุ๋ยอินทรีย์อินทรีย์
อืม เสียบ ปลาพี่น้อง อืมโอเคพี่น้องบอกกันคลิปหน้าค่ะ
ไปตกปลาเด้อบัดนี้
สิลงพาไปซิดปลาอยู่ดอกพี่น้อง เฮ้ตาเอ๋ <laughs> เห็นบ่ มันมืด พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าต่อยนะเด้อจ้า